สวัสดีครับ Hatchty Channel กลับมาแล้ว วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Please Don't Tell นะ ก็เป็นร้านคาเฟ่นะเอออยู่ที่เขาใหญ่เด้อก็ถ้าใครสนใจมาก็ลองเปิด map มาได้เลยนะ ทางร้านนะครับก็กว้างขวางครับ ร้านสวยมาก บรรยากาศดีๆ ดูดิ เนี่ยนี่คือทางเดินเข้าไปนะครับ เออพิเศษก็คือร้านนี้นะครับสามารถเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปได้ เออใครเอาน้องหมาเอาน้องแมวมานะครับพามาเที่ยวได้เลย เพราะว่าทางร้านอนุญาตให้เอาเข้านะครับ นี่ครับ Please Don't Tell นะครับ นี่เข้าไปนะครับก็จะเจอบรรยากาศร้านประมาณนี้นะครับ เป็นร้านคาเฟ่เขาขายพวกกาแฟเครื่องดื่มต่างๆนะครับ นี่แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรให้ดูด้วยมีเมนูเมนูด้วยนะ ก็นี่ครับบรรยากาศในร้านนะครับ อ่าลองดูกันครับ ก็ทางร้านผมว่าอืมนั่งสบายนะ โปร่งโล่งดีครับ แล้วก็แอร์เย็นดีนี่ครับ ตัวมาสคอตประจำร้านครับ เป็นโลโก้ร้านเนาะ ก็นี่ครับก็คนเยอะมาก็คือคนเยอะนะครับเนี่ย อืม ก็ผมก็ยืนรอคิวนะครับ อ่า แล้วพอเราผมเลือกเมนูนะครับ นี่มีทั้งอาหารเครื่องดื่มอาหารทานเล่นนะครับ นี่จานลงจานหลักมีหมดเลยนะครับผม แล้วก็มีเบเกอรี่ให้ด้วย นี่เบเกอรี่น่าทานมาก แล้วก็ยังมีโซนข้างนอกนะครับ เป็น outdoor นะครับ ก็คือออกมาก็คือจะเป็นวิวประมาณนี้นะ อืม นี่ผมมาเป็นช่วงหน้าฝนนะ ก็เดี๋ยวฝนตกตกหยุดหยุดนะ ก็ เพื่อนๆเช็คสภาพอากาศกันก่อนเนาะ นี่แล้วก็มีตรงโซน outdoor ตรงนี้นะครับ นี่เป็น terrace ออกไปเนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ นี่ ก็แดดแรงพอสมควร <laughs> นี่ครับ สวยงามนะ เอาจริงๆสวยนะ อืม ก็ตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะครับ นี่แล้วก็เป็นวิวเหมือนฟาร์มนะ ที่ผมเห็นถ้าถ้าเดาไม่ผิดนะ น่าจะเป็นฟาร์มเนาะ อืม นี่ครับ ทางร้านเปิดทุกวันนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลอง search ดูแล้วก็เดินตามเดินทางตามแผนที่มาได้เลยเนาะ ก็นี่ครับวิวรอบๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอ่าแล้วผมก็ได้สั่งกาแฟไปนะครับ เป็นเอสเย็นนะครับ ก็นี่หน้าตาของกาแฟนะครับ ก็ทั่วๆไปนะครับ แต่รสชาติดีนะอืมส่วนเพื่อนผมสั่งลาเต้นะครับ ก็นี่ครับอืมเรามาชิมกันเลยดีกว่าเนาะอืม อืม รสชาติดีครับ หวานมันหอม นี่ครับน้องหมาเพื่อนผมพกมาด้วย อืม น่ารักไหม นี่แล้วก็มีคนพกออกมานะ น่ารัก โอเคครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตาม Hatchty Channel ด้วยนะ เดี๋ยวผมกลับมาใหม่นะ บ๊ายบาย